คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ที่ได้เห็นการประท้วงเกิดขึ้นในหลายๆเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกาอาจจะกำลังเกิดคำถามว่าเมื่อการเมืองในสหรัฐกำลังร้อนระอุแล้วปมความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนจะเดินหน้าไปอย่างไรต่อเมื่อสหรัฐและจีนก็มีความไม่ลงรอยกันอย่างสูงเกี่ยวกับการประท้วงในฮ่องกงด้วยนะคะเราประเทศไทยควรจะเรียนรู้จากสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเวทีต่างประเทศนี้อย่างไร คืนนี้ค่ะแขกรับเชิญรองศาสตราจารย์ดร.สิทธิพล เครือรัตติกาลผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณครับที่มาร่วมรายการครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
จีนเฝ้ามองการประท้วงในสหรัฐเนี่ยอาจารย์คิดว่าจีนกำลังคิดอะไรอยู่คะ
จีนก็คงจะรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่ฉันจะได้เอาคืนบ้าง
คงสะใจลึกๆนะคงใช่ไหม
เนาะเพราะว่า ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมาก็เราก็จะเห็นได้ว่าจีนเป็นฝ่ายที่ถูกสหรัฐเนี่ยเนาะวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐเป็นฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์พยายามจะมอง set standard ไม่ว่าจะเรื่องของประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชนเนาะแล้วหนึ่งในประเทศที่เป็นตกเป็นเป้าแห่งการวิจารณ์ของสหรัฐก็คือจีน เพราะว่าจีนมีปัญหาเยอะนะฮะทั้งปัญหาทิเบตทะไลลามะ ปัญหาเรื่องชาติพันธุ์อุยกูร์ซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่มากทีเดียวนะครับไหนจะปัญหาเรื่องฮ่องกงแล้วก็ปัญหาเรื่องไต้หวันอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคราวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าผู้ที่เคย วิพากษ์วิจารณ์จีนกลับเจอปัญหาเสียเองนะครับอันนี้ก็ทำให้ถือว่านี่เป็นโอกาสสำหรับจีนแหละที่ได้วิพากษ์วิจารณ์หรือลดทอนความน่าเชื่อถือของสหรัฐในฐานะเป็นผู้นำโลก
คือสถานการณ์ในอเมริกาถ้ามันไม่เลวร้ายไปกว่านี้นะมันก็คงจะไม่มีอะไรยืดเยื้อใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดมันรุนแรงมากขึ้น
ครับ
แล้วทหารที่ทรัมป์ส่งเข้าไปเนี่ยเกิดต้องยิงปืนต้อง มีคนล้มตายมากมายเนี่ย ทางจีนก็คงจะมองว่านี่เป็นโอกาสทำให้จีนทำอะไรได้หลายอย่างในอย่างฮ่องกง โดยอาจจะถูกไม่ต้องกลัวว่าจะถูกอเมริกาต่อต้านมากมากเหมือนที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าสหรัฐใช้กำลังแบบนั้นกับประชาชนในประเทศของตนเองนะมันก็จะทำให้จีนมีความสะดวกใจมากขึ้นนะที่จะอาจจะใช้กำลังนะฮะซึ่งแม้ว่าเราหวังว่าจะไม่เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อเนี่ยแต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จีนจะอาจจะมีความสะดวกใจมากขึ้นถ้าสหรัฐมีการใช้กำลังเช่นเดียวกันในประเทศของเขา
หรือว่าอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยจีนอาจจะใช้จังหวะนี้หรือเปล่าคะที่สหรัฐกำลังวุ่นๆกับการใช้กำลังเข้าไปปราบปรามผู้ประท้วงเนี่ยจีนอาจจะกำลังแอบคิดอยู่หรือเปล่าว่าจะปราบการชุมนุมของกลุ่มผู้ประท้วงที่ฮ่องกงอย่างไรอาจจะใช้จังหวะนี้ใช้กำลังบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ความขัดแย้งหรือปัญหาการประท้วงในฮ่องกงเนี่ยมันเรื้อรังมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วแต่เดิมเนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนแม้กระทั่งผมก็ยังเคยทำนายว่าจีนน่าจะรีบปราบปรามให้มันจบก่อนวันชาติคือวันที่1ตุลาเมื่อปีที่แล้วนะแต่ไปๆมาๆก็จีนก็ไม่ปราบแล้วก็
อ่าใช่
ปล่อยให้มีการประท้วงแม้ว่ามันจะซาไปบ้างในช่วงโควิด -19 เนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็กลับมามีปัญหาอีกแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าลึกๆจีนเนี่ย อยากจะใช้การไม่อยากจะใช้กำลังอ่ะการใช้กำลังเป็นทางเลือกสุดท้ายที่ไม่เหลือทางเลือกอื่นๆอีกแล้วถึงจะใช้ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่จีนพยายามทำคือพยายามจะสถาปนาสิ่งที่เรียกว่า rule of law ขึ้นมา บนแผ่นดินของฮ่องกงนะครับด้วยการออกกฎหมายเนี่ยตัวนี้แหละที่มันกำลังเป็นปัญหาอยู่เนี่ยกฎหมาย National Security Law ซึ่งจะออกโดยสภาประชาชนแห่งชาติของจีนเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะทำให้จีนมีอำนาจในการจับกุมอะไรทั้งหลาย ผู้ที่กระทำการ สร้างความวุ่นวายเนี่ย
ครับ
ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นดังนั้นจีนน่าจะใช้กลไกทางกฎหมาย โดยอ้างสิ่งที่เรียกว่า rule of law เนี่ยในการจัดการกับปัญหาฮ่องกงก่อนเป็น
ครับ
option แรก
ครับ
ครับ
ซึ่งความหมายก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจีนจะมีความอดทนอย่างมาก
อืม
กฎหมายในมือมีแล้วตอนนี้นะก็ไล่จับสิทำความผิดละเมิดเรื่องการห้ามการ
ครับ
ก่อการร้ายใช่ไหมครับแล้วก็หรือว่าการบ่อนทำลาย
ครับ
นะครับหรือแม้แต่การแยกดินแดนเนี่ยซึ่งข้อหาเหล่านี้มันก็ถูกนำมาใช้ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งก็หมายความว่าจีนก็พร้อมที่จะ ยอมอดทนแล้วก็ ใช้กฎหมายเนี่ยเล่นงานโดยไม่เป็นห่วงว่าจะยืดเยื้อแค่ไหนก็ตามเพราะฮ่องกงความสถานะในฐานะเป็นศูนย์กลางทางการเงินการค้ามันไม่ได้สำคัญเท่ากับเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมอาจารย์
อ่า ใช่ครับ คือผมคิดว่าจีนใช้เรื่องกฎหมายนี่แหละ เป็นตัวที่จัดการกับปัญหาฮ่องกงในแง่ที่ว่าทันทีที่เดี๋ยวถ้าออกกฎหมายนี่มันจะออกนะครับในภายนั้นน่าจะไม่ภายในไม่กี่สัปดาห์นี้โดยคณะกรรมการประจำของสภาประชาชนแห่งชาติเนี่ย มันจะเป็นการ warning นะว่าถ้าคุณละเมิดกฎหมายนี้เนี่ยคุณจะโดนรับโทษหนัก
อืม
แปลว่าจีนต้องการใช้กฎหมายเพื่อข่มขู่เพื่อไม่ให้มีผู้ไปร่วมประท้วงเยอะ นั้นจีนต้องการจะหวังจะใช้กฎหมายเพื่อลดจำนวนผู้ประท้วง ให้ผู้ประท้วงนี่มันเหลือน้อยลง
ครับ
และคุณถ้าเราดู สื่อของจีนนะตอนนี้นะไม่ได้เรียกผู้ประท้วงเหล่านี้ว่าเป็นผู้ประท้วงเฉยๆแล้วเรียกว่าเป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดน มันจะทำให้คนที่จะไปประท้วงนี่ต้องคิดให้ดีนะว่าเฮ้ยเราเนี่ยถ้าไปแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสุ่มเสี่ยงนะที่จะโดนตราหน้าแล้วก็โดนลงโทษว่าไปร่วมกับกลุ่มที่ต้องการจะแบ่งแยกดินแดน ผมคิดว่าอันนี้คือกลไกทางกฎหมายที่จีนต้องการที่จะใช้นะครับยังไม่ใช่การใช้กำลังปราบปรามโดยตรง
ก็เป็นเสมือนปฏิบัติการจิตวิทยาต่อกลุ่มผู้ประท้วงด้วยนะคะ
จิตวิทยา ใช่ครับเพื่อให้มวลชนที่ประท้วงนั้นลดจำนวนลง
นอกจากเดาว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมผู้ประท้วงในฮ่องกงเขาจะทำยังไง
ค่ะ
ผมก็ในส่วนหนึ่งเดายากเหมือนกันเนาะ
เดายากหน่อยนะ เขาจะยอมไหมหรือว่าเขายังจะสู้ต่อไปอย่างนี้ดีกว่า
ผมก็คิดว่าอาจจะมีกลุ่มหนึ่งนะที่เขาสู้ด้วยความรู้สึกที่ว่าเขาอึดอัดจริงๆ กับการมีชีวิตอยู่ภายใต้การปกครองของจีนนะแม้ว่าฮ่องกงอาจจะมีพันธมิตรอยู่บ้างที่เห็นอกเห็นใจอยู่บ้างนะครับแฟนคลับใน Twitter ก็อาจจะเป็นพันธมิตรแต่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยชี้ชะตาอะไรให้กับฮ่องกงหรือแม้กระทั่งไต้หวันเองอันนั้นไต้หวันเนี่ยประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเนี่ยอันนี้พูดว่าก็เห็นอกเห็นใจเนาะแล้วก็ยินดีที่จะรับอะไรครับรับผู้ที่ลี้ภัยทางการเมืองมาจากฮ่องกงแต่ว่าไต้หวันก็ไม่ได้มี
ครับ
ความสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาอะไรให้กับชาวฮ่องกงได้ดังนั้นเนี่ยก็ทางเลือกของชาวฮ่องกงมีอยู่น้อยมาก
ค่ะอย่างวันนี้อย่างที่อังกฤษเนี่ยนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันก็บอกว่าพร้อมจะออกวีซ่าให้กับคนฮ่องกงที่รู้สึกอึดอัดแล้วก็ต้องการจะหนีปมทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ไปอยู่ที่อังกฤษได้เหมือนกันแสดงว่าไพ่ฮ่องกงเนี่ยค่ะทางโลกตะวันตกสหรัฐอังกฤษเนี่ยก็ยังพยายามที่จะใช้เพื่อที่จะคานอำนาจกับจีนอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็ คือในกลุ่มประเทศที่ประเทศโลกตะวันตกเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่าแม้ว่าเขาจะมีผลประโยชน์ทางการเมืองอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคืออุดมการณ์เรื่องของเกี่ยวกับประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนนะมันเป็นสิ่งที่ผู้นำเหล่านั้นเนี่ยจะต้องพูดออกมาเพราะว่าอย่างน้อยพวกเขาเนี่ยมาจากการเลือกตั้งเนาะนั้นในประเทศของเขาเขามาผ่านกลุ่มผลประโยชน์อะไรทั้งหลายทั้งปวงนะฮะแล้วหนึ่งในนั้นมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอุดมการณ์ซึ่งมันก็จะเป็น credibility ของผู้นำเหล่านั้นด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในกรณีของอังกฤษเนี่ยนะครับผมกลับมองว่ามัน อังกฤษ offer เรื่องของพาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตนะที่เรียกว่า British National Overseas ตัวนั้นเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ย จะช่วยชาวฮ่องกงได้มากน้อยแค่ไหนเข้าใจว่ามีอยู่ประมาณน่าจะประมาณ3ล้านคนที่มีอันนี้นะฮะที่มี
ครับ
หนังสือเดินทางอันนี้นะครับแต่ว่ามองในอีกมุมนึงเนี่ยเรื่องนี้มันจะไปเข้าทางจีนเพราะว่าอะไรจีนก็จะบอกว่าเห็นไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เตรียมกันมาแล้วโอ้ทันทีที่จีนอยากจะทำท่าแข็งกร้าวต่อฮ่องกงโน่นน่ะมีประเทศอังกฤษก็รีบส่งสัญญาณทันทีไต้หวันก็ส่งสัญญาณทันที
อืม อืม
มันจะยิ่งทำให้จีนมีแต้มต่อหรือมีข้ออ้างมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่
ที่จะใช้กำลังหรือจะใช้วิธีการที่หนักหนักขึ้นต่อฮ่องกง
ครับ คือทำให้ข้อกล่าวหาที่บอกว่ามีต่างชาติหนุนหลังเนี่ยมันมีน้ำหนักมากขึ้นทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วความเป็นฮ่องกงเนี่ยค่ะยังมีความสำคัญมากขนาดไหนสำหรับจีนภายใต้1ประเทศ2ระบบเอาเข้าจริงๆจีนแคร์อะไรกับฮ่องกงไหมหรือว่าก็จะปล่อยให้ประท้วงแบบนี้แล้วก็ซาไปเองแห้งเหี่ยวกันไปเอง
ผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยฮ่องกงไม่ได้มีความสำคัญทางเศรษฐกิจต่อจีนเท่ากับเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนะ 30-40 ปีที่แล้วเมื่อสมัยเติ้งเสี่ยวผิงเริ่มการปฏิรูปและเปิดประเทศใหม่ๆเนี่ยฮ่องกงเนี่ยเป็นทั้งแหล่งทุนที่เข้าไปลงทุนในจีนแล้วก็เหมือนเป็นประตูเชื่อมระหว่างจีนกับโลกภายนอกอะไรทั้งหลายนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยจีนได้เปิดเมืองอะไรอีกเป็นจำนวนมากแล้วก็ได้พยายามที่จะปรับเปลี่ยนนะฮะ เรื่องของระบบเศรษฐกิจอะไรทั้งหลายภายในประเทศดังนั้นเนี่ยสถานะความสำคัญของฮ่องกงในทางเศรษฐกิจที่มีต่อจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมันน้อยลงนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีความสำคัญในแง่ภาพลักษณ์ในแง่ที่ว่าอะไรครับในแง่ที่ว่าการที่รักษา1ประเทศ2ระบบเอาไว้เนี่ยมันถ้าจีนรักษาไว้ได้แล้วโลกตะวันตกยอมรับเนี่ยมันเท่ากับว่าจีนเหมือนกับมี
อืม
tolerance มีความอดทนอดกลั้นต่อระบบการเมืองความคิดหรือสังคมหรืออะไรทั้งหลายที่มันแตกต่างเนาะแต่ถ้าจีนใช้กำลังเข้าไปเนี่ยมันจะทำลายภาพลักษณ์ตรงนั้นภาพลักษณ์ของความอดทนอดกลั้นต่อความแตกต่างนะครับ
อืม
กลับมาดูที่ประเทศไทยนะคะอาจารย์เมื่อช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเราได้เห็นพันธมิตรชานม
ครับ อืม
ก็ฮือฮากันในโลกโซเชียลมากนะคะ
ครับ
มันคืออะไรอาจารย์อธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันอีกทีค่ะแล้วมันมีผลอย่างไรคะ
สั้นๆนะฮะ มันมี Twitter นะครับของดาราท่านหนึ่งเราไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้
ครับครับ
นะครับก็คือว่าเขาได้เขียนเขาได้โพสต์ภาพแล้วก็เขียนว่า หนึ่งในประเทศนะที่เขาชอบไปนี่คือฮ่องกงนะครับทีนี้เนื่องจากสื่อของไทยเนี่ยมันเป็นที่นิยมชมชอบกันอยู่ในจีนนะจีนดูละครดูภาพยนตร์อะไรของไทยอยู่เยอะนะครับและไอ้ระบบการ
อืม
auto translate อะไรมันดังนั้นภาษาไม่ใช่อุปสรรคดังนั้นไม่ว่าจะเขียนภาษาไทยหรือเขียนภาษาอังกฤษมันก็แปลเป็นจีนได้นั้นเมื่อดาราคนนี้เขียนว่าที่ที่เขาชอบไปที่หนึ่งในห้าที่เนี่ยเขาแปะรูปไปด้วยนะว่าฮ่องกงว่าเป็นประเทศเนี่ยก็ทำให้ผู้ใช้ Twitter ในจีนเนี่ยไม่พอใจบอกว่าฮ่องกงไม่ใช่ประเทศ
อืม
เมื่อฮ่องกงไม่ใช่ประเทศโอเคดาราท่านนี้ก็ได้เขียนขอโทษแล้วแล้วก็บอกว่าโอเคเป็นความไม่รอบคอบของเขานะโอเคฮ่องกงไม่ใช่ประเทศแต่ว่าปัญหามันไม่จบ เนื่องจากว่าดาราคนนี้ก็มีแฟนนะแล้วก็มีแฟนคลับจีนไปชมแฟนสาวของดาราคนนี้ว่าสวยแบบจีนนะแต่ก็ตอนหลังก็มีคนมาบอกว่าเป็นสวยแบบออกไปทางไต้หวันมากกว่ามันเลยกลายเป็นเรื่องเลยนะฮะเห็นแล้วว่ามีเคสฮ่องกงและตอนนี้เหมือนกับว่าดาราคนนี้และแฟนเนี่ยเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ
ค่ะ
ครับ
ฮ่องกงใช่ไหมแล้วก็ไม่อยากสวยแบบจีนไปอ้างว่าสวยแบบไต้หวันแปลว่าไม่ค่อยชอบจีนแผ่นดินใหญ่หรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นสงครามในโลกออนไลน์นะครับ
ครับ แต่เป็นสงครามที่มันไม่เกี่ยวกับหลักการเรื่องหนึ่ง จีนเดียวใช่ไหมอาจารย์หรือว่ามันเกี่ยวโยงกันด้วย
จริงๆเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวโดยตรงนะฮะมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นพันธมิตรแบบอะไรล่ะแบบ เฉพาะกิจอะคือไทยแฟนคลับ
อ่า
ผู้ใช้ Twitter ไทยกับจีนทะเลาะกันนะครับและ มันเลยกลายเป็นจังหวะที่ทำให้ผู้ใช้ Twitter ในฮ่องกงกับไต้หวันซึ่ง2ดินแดน
อืม อ่า
นั้นเนี่ยนะฮะเขามีความไม่พอใจจีนอยู่แล้วเนี่ยก็เลยมาอะไรครับผนึกกำลังนะมาอยู่ข้างฝ่ายไทยในการถกเถียงกับจีนดังนั้นประเด็นมันก็เลยตาม
ครับ อืม ใช่ใช่ ใช่
มาอะไรทั้งหลายเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับเพราะจริงๆในเมืองไทยมันก็มีความเห็นที่แตกแยกกันอยู่ใช่ไหมครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเห็นใจพวกคนรุ่นใหม่ในฮ่องกงที่ออกมาประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชนใช่ไหมครับแต่อีกด้านหนึ่งก็มีคนที่บอกว่าไม่ได้นี่มันเราหลักการจีนเดียวมันสำคัญที่สุดประเทศไทยก็รับรองจีนแผ่นดินใหญ่อยู่ประเทศเดียวนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องมาพูดกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วบางส่วนมันก็มีเรื่องการเมืองภายในเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเขาพยายามที่จะมองว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากการปฏิวัติเนี่ยจีนก็โอ้กุลีกุจอมาให้การ
ครับ
รับรองอย่างรวดเร็วเลยเนี่ยมันก็เลยมีภาพลักษณ์ของ ที่เขาเรียกว่าเผด็จการอยู่ด้วยกันสองประเทศนี้มันก็เลยทำให้มีอารมณ์ที่ต่อต้านจีนแผ่นดินใหญ่มากขึ้นด้วยอาจารย์คิดว่าไออารมณ์ความรู้สึกแบบนี้มัน จะออกมาทางมันจะออกไปยังไงนะ
ผมคิดว่าอันเนี้ยมันสะท้อนเลยนะว่าในสังคมไทยเราเนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างที่พูดง่ายๆว่า ไอ้ปัญหาเรื่องที่คุณเทพชัยว่าเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนขยายของความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศไทย
อืมภายในเรา
ใช่เป็นความขัดแย้งในแง่ที่ว่าเวลาเราพูดว่าความสัมพันธ์ไทยจีนจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วงานมีงานเฉลิมฉลองโน่นนั่นนี่นะแต่ส่วนใหญ่คนที่ pay lip service กับคำพวกนี้เนี่ยนะมักจะเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ผู้นำทางการเมืองนะชนชั้นนำมีได้ประโยชน์เป็นกอบเป็นกำจากความสัมพันธ์ที่มีกับจีนแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปคนเล็กคนน้อยเนี่ยบางครั้งเขามองว่ามันเป็นเรื่องในทางลบเสียด้วยซ้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาของนักท่องเที่ยวจีนแม้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีเบตได้เพราะเราก็พูดกันมาเป็น10กว่าปีเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญเงินเข้าคนไทยจริงหรือเปล่าหรือที่แท้เงินก็ไปอยู่ในวงจรเศรษฐกิจของคนจีนที่มาอยู่ที่เมืองไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้สงครามชานมอะไรครั้งนี้ไปไปมาๆเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนลึกๆของปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศไทยทั้งเป็นความขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็ความ
คือได้คือมีประโยชน์ได้จากความสัมพันธ์นี่แหละใช่ไหม อืม ครับ อ่าครับ
ช่องว่างทางเศรษฐกิจด้วย
ครับ มีการพูดถึงเรื่องการใช้ซอฟต์พาวเวอร์คืออำนาจที่นุ่มนวลของจีนเนี่ยที่ผ่านมาจีนก็พยายามนะอาจารย์นะแต่มันดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
มันดูเหมือนไม่สำเร็จนะฮะ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยความหมายคือมันทำอย่างไรให้เราตัวเราน่าดึงดูดแล้วคนวิ่งมาหาเราโดยที่เราไม่ต้องเอาอะไรไปเป็น incentive เขานะฮะนี่เราต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีซอฟต์พาวเวอร์สูงมากหลายๆคนไม่ได้ทุนไปเรียนอเมริกาแต่ก็ กระตือรือร้นที่อยากจะไปอยู่อเมริกาอยากจะไปตั้งหลักที่นั่นอะไรนั่นแต่ในกรณีของจีนเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าจีนเนี่ยพื้นฐานเดิมเป็นประเทศสังคมนิยม
อืม
นะฮะเขามีการโฆษณาการ propaganda นะดังนั้นเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยในมุมมองของผู้รับสารเนี่ย
อืม
มันยังแยกไม่ค่อยออกจากโฆษณาชวนเชื่อ
ไม่ค่อยน่าเชื่อถือนักอะไรเงี้ย
มันดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือมันดูว่ารัฐเนี่ยเป็นผู้เข้า
แต่มันยัดเยียดไปหน่อยมันอืม
มายัดเยียดเป็นเวอร์ชั่นที่รัฐอะไรฮะเป็นเวอร์ชั่นที่รัฐเป็นผู้กำหนดหมดทุกอย่างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นปัญหามากทีเดียวนะไอ้สงครามชานมเนี่ยมันก็เป็นภาพสะท้อนเหมือนกันนะว่าจีนยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะยิ่งในหมู่คนรุ่นใหม่ๆของประเทศไทย
อืม
ค่ะเพราะมีการวิเคราะห์กันว่าอย่างพันธมิตรชานมเนี่ยกลุ่มคนรุ่นใหม่ในฮ่องกงไต้หวันแล้วก็ไทยเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ active ในเรื่องใช้โซเชียลมีเดียแต่ว่าของจีนที่มาตอบโต้เนี่ยก็คือคนที่รัฐบาลจ้างมา ตรงนี้นะคะทางจีนเองเขาควรจะต้องปรับตัวอย่างไรไหมคะถ้าเขาจะคบกับเพื่อนๆในภูมิภาคนี้ต่อไปแล้วอยากจะได้ใจคนรุ่นใหม่นะคะ
เรื่องที่สำคัญมากก็คือว่าโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยเนาะพวกเวยป๋ออะไรพวกนี้มันก็ใช้กันในหมู่คนจีนมันในขณะที่สากลโลกเนี่ยเขาเล่น Twitter กันเยอะเขาเล่น Facebook กันเยอะมันแปลว่าโลกออนไลน์ของชาวจีนกับโลกออนไลน์ของชาวโลกเนี่ยมันยังไม่ overlap กันเท่าไหร่เหมือนกับว่าจีนมีพันกว่าล้านคนเขาก็เป็นสังคมใหญ่พันกว่าล้านอยู่ในเวยป๋อดังนั้นเนี่ยทางที่ดีเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมีพื้นที่ในโลกออนไลน์ที่ ประชาชนประชากรออนไลน์ของจีนกับประชากรออนไลน์ของโลกได้มา overlap กัน ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แต่รัฐบาลจีนก็ต้องเปิดทางให้ตรงนั้น
รัฐบาลจีนก็ต้องเปิดทาง ปัจจุบันเนี่ยการใช้ Facebook ในจีนทำถามว่าทำได้ไหมเนี่ยถ้าไม่ใช้ VPN ช่วยมันก็ทำไม่ได้
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ชาวจีนเนี่ยไม่มีอะไรฮะไม่มีเขาเรียกว่าไม่ได้มาปฏิสัมพันธ์
ค่ะ
หรือได้รู้ทัศนคติอะไรจากโลกภายนอกมันเหมือนเวลาเราเล่น Facebook เนี่ยเราจะได้รู้จักคนที่หลากหลายไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายความคิดที่มันหลากหลายแตกต่างผมว่าอันนี้เป็น
ใช่ใช่
challenge ของจีนมากเลยว่าจะควรหรือไม่ที่จะผ่อนคลายความเข้มงวดเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียที่ไม่ใช่โซเชียลมีเดียสัญชาติจีน
ก็ที่มีการวิเคราะห์กันว่าจีนพัฒนามากขึ้นประชาชนอยู่ดีกินดีมากขึ้นนะครับเข้าถึงโซเชียลมีเดียมากขึ้นเนี่ยแนวความคิดต่อสังคมต่อรัฐบาลจะเปลี่ยนไปเนี่ยจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณใช่ไหมว่าเขาจะรู้สึกว่าต้องเรียกร้องอะไรมากกว่าที่มีอยู่ปัจจุบันนี้โดยเฉพาะเรื่องของ ทางด้านการเมืองเรื่องสิทธิทางสังคมเนี่ยอาจารย์ยังไม่เห็นสัญญาณพวกนี้ใช่ไหม
สัญญาณจากในสังคมจีนเนี่ย อันนี้เนี่ยเราก็พูดลำบากเนาะเพราะว่า สื่ออะไรทั้งหลายของจีนเนี่ยมันเป็นสื่อที่ถูก เขาควบคุมโดยรัฐแต่ถ้าดูจากโลกออนไลน์ของจีนเราก็จะเห็นได้ว่าคนจีนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีแนวคิดวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของตนเองอยู่มากพอสมควร
ครับ
แต่อาจจะไม่ได้เป็นการวิจารณ์ถึงความชอบธรรมของพรรคคอมมิวนิสต์แต่อาจจะวิจารณ์ถึงนโยบายบางนโยบาย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ผลในทางปฏิบัติแบบนี้แล้วจริงๆรัฐบาลจีนก็เอาใจใส่นะครับตำรวจอินเทอร์เน็ตของจีนไม่ได้มีหน้าที่ปราบปรามผู้เห็นต่างอย่างเดียว ในอีกด้านหนึ่งตำรวจอินเทอร์เน็ตหรือเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงออนไลน์ของจีนเนี่ยเขาตรวจโลกออนไลน์เนี่ยเพื่อเก็บข้อมูลไปดูว่าตอนนี้ ประชาชนกำลังไม่พอใจเรื่องอะไร แล้วก็รายงานไปยัง ผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องจะได้ส่งรายงานไปยังผู้บริหารระดับสูงว่ามีประชากรในโลกออนไลน์จำนวนมากบ่นเรื่องนี้เรื่องนี้นะเอาไปแก้ไขดีกว่าไหมนะดังนั้นเนี่ยจะมองว่าจีนเป็นฝ่ายควบคุมสังคมออนไลน์เพื่อที่จะ oppressive คือ
อ่า
ที่จะกดสังคมเอาไว้ก็ไม่เชิงนะเขาก็รับฟังเสียงอยู่พอสมควรนะครับ
แต่ว่าทางจีนก็อาจจะไม่กล้าปล่อยให้เป็นอิสระมากจนเกินไปใช่ไหมคะเพราะว่าก็ต้องมุ่งหวังไปสู่
ใช่ครับ
grand plan การรวมทุกแคว้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน
ใช่ จีนมี challenge มีความท้าทาย เนื่องจากจีนมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะ แล้วก็แม้กระทั่งชาติพันธุ์เดียวกันเป็นจีนฮั่นในฮ่องกงหรือในไต้หวันนี่ก็เป็นคนเชื้อสายจีนนะแต่ก็มีbackground ทางประวัติศาสตร์ มีประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ต่างกัน การให้autonomy แก่ดินแดนส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ มากขึ้นเนี่ยมันจะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้กลุ่มชาติพันธุ์อื่น หรือกลุ่มการเมืองอื่นเรียกร้องบ้าง เช่นสมมุติคราวนี้จีนยอมฮ่องกงนะโอ้อยากจะ เลือกตั้งผู้ว่าฮ่องกงแบบเสรีเอาเลยอะไรแบบนี้นะครับมันอาจจะเกิดข้อเรียกร้องแบบเดียวกัน จากสมมุติว่าจากมาเก๊าล่ะจากเขตปกครองตนเองชาติพันธุ์ต่างๆ ทิเบต มองโกเลียในซินเจียง นั้นจีนรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปถ้าให้autonomy แก่หนึ่งดินแดน มันจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ตามมาจากดินแดนอื่นๆ แล้ว national rejuvenation 2049 มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ มันจะกลายเป็น national disintegration มันจะเสี่ยงแบบนั้นนะครับ
ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะไม่มีทางยอมให้เกิดขึ้นแน่ๆค่ะ
ไม่มีทางยอมแน่ ๆ เลยนะครับ เพราะจะโดนจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้ที่ทำให้ประเทศชาติล่มสลาย
ครับ